ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Dragonnest ทู นะครับ เติมเงินถูกต้อง Elasticshop นะครับ รับทุกเกมในประเทศไทยนะครับ Dragon Nest ก็มีเติมนะ ยู แอล ยู ไอ ดี ก็มีนะครับ แบบ เอ่อเติมผ่านผ่าน ไอ ดี Password ก็มีเช่นเดียวกันนะครับอ่าวันนี้ขอพูดเรื่องการเก็บเลเวลแบบไวๆนะ คือหมีบอกก่อนว่าหมีไม่ได้เล่นวันแรกนะ เพิ่งมาเล่นวันที่สองเนี่ย ก็เลเวลตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเจ็ด แต่ว่าถ้าคนที่เล่นวันแรกตอนนี้น่าจะประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบสาม นะครับ เพราะฉะนั้นไกด์นี้ก็คือ สี่สิบ บวกแหละต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ เริ่มมาก็คือให้เพื่อนๆปั่น quest เหลืองก่อนเลยครับ มันมี quest เหลืองขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาให้เราทำเท่าไหร่ทำไปเลยครับ จนกว่าเลเวลเราจะไม่พอเลยทำไม่ได้นะครับ อ่าต่อไปก็คือเพื่อนๆกดตรงซ้ายบนครับเพราะว่า Forbidden Ground นะครับ ให้เพื่อนๆพยายามลุยทุกด่านเลยครับ เห็นว่าด่านลุยทุกด่านจนกว่า มันจะไม่สามารถที่จะไปเอ่อระดับเลเวลเราไม่ถึงถึงถึงเข้าไปเล่นไม่ได้ถูกไหมครับ ให้เราพยายามเคลียร์ดาวให้ครบครับเนี่ยให้เคลียร์สามดาวทุกอันเลยเห็นไหมมันจะมีบอกบอกว่าเราจะได้ของรางวัลอะไรบ้างเพื่อนเห็นไหม นี่ Amber Gold อี เอ็กซ์ พี ก็ได้ด้วยแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยมันจะได้ในส่วนสตีน่าสองแสนหนึ่งเห็นป่ะอย่างด่านนี้ได้สองแสนหนึ่งนะครับอ่าด่านนี้ก็ได้อยู่ที่แสนสองเห็นไหม เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยยังไม่ยังไม่เคลียร์ดาวให้หมดเนี่ยเพื่อนๆพยายามเข้าไปเคลียร์ให้หมดนะครับแม้แต่ด่านแรกได้หมื่นหกหมื่นสามก็คือเลเวลถูกไหมครับเพื่อนๆพยายามเคลียร์ให้หมดนะครับเคลียร์จนกว่ามันจะไม่ให้เราเล่นน่ะเออแบบเลเวลเราไม่ถึงเข้าด่านอย่างหมีอย่างเงี้ยไม่ได้ถูกไหมครับ อ่าแล้วสตีน่าพอที่เราได้มันจะอยู่ตรงซ้ายล่างเพื่อนสังเกตไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยสตีน่าเห็นไหมเนี่ยสองล้านเจ็ดอะไรแบบเนี้ยนี่มีคำว่าเก็บเก็บก็คืออย่างบางวันวันนั้นเนี่ยเราเราอาจจะเล่นสตีน่าไม่หมดมันจะมาอยู่ในจุดนี้ครับเก็บแล้วเราก็เอาสามารถที่จะไปเล่นมันอื่นได้ แต่ที่คือของหมีตอนนี้หมดเกลี้ยงแล้ว อ่ะแล้วก็อีกอันนึงคืออันนี้หมีเติมแพ็คนะหมีรู้สึกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เติมเนี่ยหมีคิดว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดจะเล่นจริงจังอ่ะหมีคิดว่าอย่างน้อยก็ควรจะเติมครับเพราะว่ามันค่อนข้างคุ้มมากนะมันก็คือแพ็ครายเดือนนี่เองเหรียญประดับแวววาวนะครับในส่วนที่ได้เนี่ยก็คือสตีน่าบวกเลยครับต่อวัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้แหละแค่ได้สตีน่ามากกว่าคนอื่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ก็คือโกงแล้วอ่ะต่อไปหีบ dungeon ที่เปิดอันนี้หมีบอกจริงนะถ้าเพื่อนๆไปลงดันเน็ตดันแลเนี่ยเนี่ยอย่างดันสามสิบห้าขึ้นไปเนี่ยเพื่อนๆจะรู้เลยว่า ของว่าจะผ่านนะยากมากแล้วว่าแล้วบางทีอย่างเงี้ยการที่เราเปิดกล่องหนึ่งกับสองกล่องอ่ะบางทีมันเปิดมาเป็นของทองขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วหนึ่งในสี่อ่ะ เราเปิดแล้วมันไม่ได้ของทองมันก็เจ็บนะหมีพูดถูกไหมเราต้องมานั่งลงใหม่มันเหนื่อยอ่ะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ หีบ dungeon ที่เปิดแล้วก็คือจบดันเราจะสามารถเลือกหีบเพิ่มได้อีกอันหนึ่งอันนี้หมีว่าดี ไม่หรอกแรกๆเพื่อนๆอาจจะมองว่าไม่ดีใช่ป่ะของเขียวของฟ้าอันนั้นใช่ครับ แต่ว่าหลังจากที่เราเล่นดันดันสามสิบห้าไปเรื่อยดันสามสิบห้าไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีดันหกสิบอีก เพราะว่าเราเลือกกล่องกล่องหนึ่งเลือกสองกล่องสองกล่องก็ต้องดีกว่าถูกไหมครับ แล้วก็รับทุกวันก็คือ Amber นะครับ Amber ดียังไงใช่ไหมเรา Amber เนี่ยไปแลกเศษหินได้เลยครับ เศษหิน gem ก็คืออันนี้ครับเนี่ยกล่องเนี่ยครับแล้วเอาไปอัดพลังต่อสู้ได้เลยเนี่ยอันนี้ครับเห็นปะแลกมาได้เลยครับเนี่ยยิ่งมีเยอะก็แลกมาเลยครับ แต่ว่ามันจะสุ่มนะมันจะไม่เหมือนเพชรฟ้าที่มันสามารถเลือกได้เลยนะครับ อ่ะต่อไปอันนี้ก็คือการแนะนำการหาสตีน่าทั้งหมดทั้งมวลใน ในตอนนี้ที่หาได้นะครับ ต่อไปในส่วนที่ว่าการที่เราจะผ่านสตีน่าเนี่ยเราต้องทำยังไง ถึงจะปั่นเลเวลแบบปูดปาร์ทะลุปูดปาร์ทเลยนะ อ่ะอันดับแรกถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากปาร์ตี้นะครับก็ซ้ายบนเหมือนเดิมเลยนะครับ Forbidden Go เนี่ยให้เพื่อนๆลงด่านที่เพื่อนๆไหวครับพอเราผ่านด่านมันจะ เอ็กซ์ พี แต่ว่า เอ็กซ์ พี จะได้น้อยนะจะจะได้อยู่ประมาณหมื่นสองหมื่นอ่ะมันจะไม่ได้ตาหนึ่งเป็นแสนเหมือนเราลง dungeon เป็นปาร์ตี้นะครับอ่ะต่อไปก็คือลง dungeon อาบิชิตนะครับเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะหาปาร์ตี้ลงได้เลยไอ้พวกนี้จบตาดึงอ่ะมันจะหารค่าตีหน้าเราประมาณ สองแสน สามแสน มันมันอยู่ที่ระดับเอ่อความยากของดันนะถ้าเกิดเพื่อนๆมาดันมาดันตอนเลเวลสามสิบเจ็ดไปมันผ่านประมาณ สองแสนซีหน้าแล้วก็ไปบวก เอ็กซ์ พี เรา ก็คือสมมุติเรามีหนึ่งล้านเราลงห้ารอบก็คือจบเลย ต่อไปอย่างที่สองสำหรับคนที่แบบไม่มีเวลาว่างนะแบบเออเล่นไม่มีเวลาจริงๆอ่ะก็กดคำว่าอีเวนต์นะครับกดคำว่าเดี่ยว แล้วก็กดคำว่าเนี่ยครับ Monster Code อันนี้ก็คือเป็นบอทในเกมโดยตรงเลยครับเราสามารถไปบอทในเกมได้เลย หมายถึงว่าบอทไปเปิดใน อี มู ก็ได้นะครับอย่าง แอล ดี Player นะครับอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาต พาไปดูนะครับ พอเรากดไปเสร็จเนี่ยเราปล่อยได้เลยครับไม่ต้องไปขยับไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะเดี๋ยวมันจะตีมอนของมันเองแป๊บเดียว แต่ว่าการที่เราจะมาเปิดแบบนี้มันผ่านช้ามากนะเท่าที่หมีเปิดมันได้ตัวหนึ่งประมาณ สองสามร้อยอ่ะแล้วแบบสมมุติถ้าสตีน่าเพื่อนๆเหลือๆเนี่ยมันเป็นล้านเนี่ยอาจจะต้องบอดที ห้าหก ชั่วโมงกว่าจะครบนะครับเพราะฉะนั้นนี่หมีแค่แนะนำถ้ามีเวลาว่างก็ไปลงดันปาร์ตี้ดีกว่านะผ่านเร็วลงรอบนึงก็ สองแสนแป๊บนึงก็เสร็จเสร็จแล้วถูกไหมฮะ แต่เราพูดถึงคนแบบคนทำงานคนไม่มีเวลาว่างไงแบบอาจจะไปลงดันดึกๆกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยแล้วแบบมือหงิกไม่ไหวว่าตอนเช้ามาโอ้ปวดมือต้องไปต้องไปทำงานอะไรอย่างงี้นะก็ ในช่วงที่เราว่างเราก็สามารถมาเปิดในเอ่อไปเปิดบอร์ดในคอมก็ได้นะครับ อุ้ยทำไมมอนมันอยู่ไหนวะเนี่ยมันเดินไกลมากเลยนะ พี่ไกลจังเลยครับอ่าถึงแล้วนี่ว่าโอเคถึงแล้วเห็นป่ะพอเรามาถึงเสร็จแล้วมันก็จะยิงของมันเองเลยครับเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับเฮ้ยยัง มันยิงใครวะ มันยิงกำแพงวะ เอ่อยิงกำแพงทำไมครับเนี่ยไม่ใช่แล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีขออนุญาต <laughs> อ๋ออ๋อมันติดบั๊กมันติดบั๊กโอเคพอเข้าใจได้อยู่ มีบั๊กเกมมีบั๊กเกม อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตกดใหม่นะครับชื่อว่าอะไรวะลาวา โอเคครัวข้างคาวนะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นแหละเวลาปล่อยเพื่อนๆก็ดูให้ดีก่อนนะครับบางทีมันก็มีติดบั๊ก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแหละ นี่ค้างคาวโอเคครับอ่ะเราก็มาปล่อยตรงกลางแค่นี้ครับเห็นป่ะมันก็ยิงของมันเองเราก็ไปทำงานกินข้าวหลับฝันดีนะครับจังหวะมันจะผ่านสตีน่าข้างล่างให้หมดนะครับ อ่ะแค่นี้ครับหลักๆเลยที่หมีทำนะคือหลักๆเนี่ยที่บางคนอาจจะไม่รู้ก็คือเรื่องไอ้ตัวเนี้ยครับ Forbidden Ground เนี่ยบางคนยังปั้นแค่ดาวสองดาวอยู่เลยพยายามไปปั้นสามดาวให้หมดนะครับเพราะว่ามันจะได้สตีน่า ไปเพิ่มตรงซ้ายล่างแล้วก็ทำให้เราปั่นเลเวลได้อย่างว่องไวครับแป๊บนึงก็สี่สิบบวกนะต่อให้ต่อให้เหมือนหมีเนี่ยไม่ได้เล่นวันแรกอ่ะเออแป๊บนึงก็สี่สิบแล้วเห็นไหม อ่ะต่อไปนะครับก็คือห้องโถงของนักวิชาการนะครับเพื่อนๆกดคำว่าอีเวนต์นะครับเห็นไหมครับคำว่ากิจกรรมนะครับแล้วก็กดคำว่าอีเวนต์นะครับ เออคำว่าประจำวันอีเวนต์แล้วก็ประจำวันนะครับแล้วก็โถงของวิชาการนะครับเข้าไปตอบคำถามเลยครับตอบผิดก็ไม่เป็นไรก็ได้ เอ็กซ์ พี อยู่ดีนะครับแต่ว่าเพื่อนๆต้องพยายามตอบทุกวันนะครับ ยังไงก็ได้ เอ็กซ์ พี เท่ากันครับตอบถูกตอบผิดนะแต่ว่าถ้าเราตอบถูกมันจะได้พวกเงิน silver มากกว่าเดิมนะครับเห็นป่ะ สามหมื่นเก้าพัน ก็สามแสนเก้าหมื่นเนี่ย ถือว่ามาดี อ่ะสุดท้ายแล้วครับที่มีอีกก็คือ quest อะไรเอ่ยนะครับตามเมืองนะเนี่ยเพื่อนๆต้องมาที่นี่ครับเนี่ยมันจะมี quest อะไรเอ่ยเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปนะครับเพื่อนๆกดคำว่า map ขวาบนเห็นไหมแล้วก็มาตรงจุดหมีก็ได้เนี่ยไอไอจุดหมีเนี่ยเขาเรียกว่าเมืองนะมันจะพอเรามาจุดเนี้ยมันจะมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยขึ้นเต็มเลยครับ แต่คือในเกมมันไม่บอกนะเราเราต้องเดินหาเองเกมนี้ประหลาดมาก เฮ้ยความว่าพื้นที่ภารกิจว่ะ มันก็ไม่ขึ้นอยู่ดีอะ เกมเนาะ ผู้เล่นคนเดียวในพื้นที่ อ๋อเนี่ยครับเนี่ยเพื่อนๆกดได้นะขวาล่างเห็นป่ะแล้วก็กดติ๊กคำว่าผู้เล่นคนเดียวในพื้นที่เห็นไหมครับมันจะมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยมาเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ติ๊กมันไม่ขึ้นนะเนี่ยตอนแรกหมีก็ไม่เจอ อ๋อนะครับตอนนี้ก็จะขึ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมาที่จุดอะไรเอ่ยตามที่หมีบอกเห็นป่ะเราสามารถกดไปที่จุดแล้วก็รับ quest ได้เลยนะครับ ซึ่งเราก็ควรทำนะครับก็คิดว่าเป็น เอ็กซ์ พี ฟรีๆเนาะยังไงก็ควรมารับแล้วก็ทำด้วยนะครับ โอ้ยต้องมาติ๊กตลอดเหรอเนี่ย <laughs> สุดต้องเลยว่ะเกม <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งต้องมาตั้งติ๊กด้วยวะตลกว่ะ <coughs> อ่ะเอาเป็นว่าเผื่อหมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการรวบรวมการเก็บเลเวลนะครับงั้นก็ขอให้ทุกคนเลเวลสี่สิบห้าไวๆนะครับของหมีเล่นวันที่สองไม่ได้เล่นวันแรกนะถ้าว่าถ้าเล่นวันแรกน่าจะสี่สิบห้าไปแล้ว อ่ะยังไงก็ขอให้ทุกคนเล่นเกม Dragonnest ทู อย่างมีความสุขนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะ มันไม่สามารถที่จะ ช้อนมาดูหน้าได้หรอวะเกม